ขอแดงแกงหวานจ้าดอกงามๆจ้าพี่น้อง
ฝนตกอีกเลยเนาะแม่ป้าหมีเนาะ
จ้าแบบแห้งจ้าพี่น้องดอกแรก
ตกแห้งแห้งกว่าเมื่อวานเนาะ
จ้า ดอกแรกแห้งแหกมันเนาะ
ดอกแรก แม่นครับงามๆเลยครับ
<laughs> จ้า ดอกที่สองจ้าพี่น้อง
ผมเดียวกันเนาะ
จ้า สองดอกสวยๆจ้า นะดอกนี้เนาะ งัดเลยจ้าพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า ดอกนี้ที่หลังแตก ถึกแดดบ่ ดอกงามๆจ้า อุ้ย เป็นตาอ่อนซ่อนขาแต่พี่น้อง งามแพงจ้ะขาก็ใหญ่พร้อมจ้า กอแดงทั้งนั้นนะพอประมีเนาะ
แม่นครับ
อุ้ยดอกนี้งามแพงจ้ะพี่น้อง ขาเป็นขาดอกเป็นดอกเลยจ้ะ ผมเดียวกันเนาะ
แม่นครับ
โคมนี่สองดอกจ้ะพี่น้อง อุ้ยดอกนี่ กุงกุอยู่เนาะ
แม่นครับสวยๆครับ
ดุนนะพอปลาหมีนะแม่ปลาหมีคือเก่าจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยเพิ่นจ้ะ
ลองลงมาอีกเนาะ
ดอกนึง จ้า
เป็นหลุนเป็นหลุนเนาะแม่ป้าหมี
แมนจ้า โอ้ยดอกนี่ เกิดแนวใดนี่ <laughs> เบิ่งนี่พี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่งจ้า
สวยๆเนาะ
จ้า ดอกหนึ่งจ้า
แกงได้อยู่เนาะ
จ้าท้องยังขาวอยู่ อีกดอกจ้า ดอกงามๆจ้า ผลน้ำพอปลาหมีนะแม่ปลาหมีคือเก่าจ้า โอ้ ก็เน้นขนาดจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า มาเลยจ้า ดอกหนึ่งจ้า เห็ดทานจ้ะพี่น้อง ทานใหญ่ แดงซ้ำจ้า
ตอนนี้เป็นจั่งใด
เอาคือหลมเป็นไงถึกเตะแล้วนี่เนาะ
ถือเตละอยู่ไกลพอด
ไก่ทางยางสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้าพอกันในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้าตอนเสาร์กับพาพ่อแม่พี่น้องไปหาเห็ดเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผมหาเห็ดคือเก่าครับ
เสาร์มือจ้าแจงหูแจงตากับมาหน้าเนาะ
แม่นครับเพราะว่าฝนตกแห้งอีกมือหนึงครับพี่น้อง
จ้ามาลุ้นกันจ้าพี่น้องปลาสิลงหน่อยลงหลายซ้ำใดจ้าแต่ว่าหมู่บ้านนี่ลงหน่อยเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ก็ไปลุ้นน้ำกันจ้าพี่น้อง
ไปครับ
ไปกันจ้า
ลงหน่อยลงหลายปานใดครับมื้อนี้แต่ว่าฝนตกแห้งกว่าเก่าเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้าอ้าวเป็นจังไดพ่อป้ามี่
สวัสดีครับ มีแน่อยู่แม่ป้ามี
ฮะ มื้อนี้เต้นเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
เต้นแล้วพี่น้องเต้นแล้วจ้าอ๋อลุ้นกันจ้าพี่น้องสิถึงหน่อยถึงหลายซ้ำใดจ้าหมาหน่อยหมาหลายซ้ำใดจ้าลุ้นน้ำกันคือเก่าจ้าพี่น้องซองซองเป็นซองไล่มาให้เบิดเด้ออยู่ทางแงงอันไหนนะซองมีปลายังแน่
ซองซองอยู่แล้วละ
เนอะโดดอยู่จ้าพี่น้องโดดอยู่จ้าโดดอยู่โดดอยู่นั่นเว้อคืออยู่คืออยู่มื้อนี้
อ๋อ อ่ะสิถือ ถือหลายกว่าเมื่อวานอยู่ว่าจัง
เอ้ยก็ถือหลายกว่าละเนาะเพิ่นเต้นกว่าแม่เต้นแห้งแม่พูดพูดพี่น้องเห็นบ่จ้า
โอ้
คือเนาะ
คือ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 
ลองเบิ่งเบิ่งมีปลาหยังหลักๆก็สิเป็นปลาคอคิดว่า
ปลาคอ
ฝนตกสองมื้อติดเลยเนาะ
แม่นครับมื้อนี้ตกแห้งกว่าเมื่อวานครับ ลงหลายกว่าเมื่อวาน
ตกแห้งกว่าเมื่อวานก็ถือหลายกว่าเมื่อวานล่ะ
เกี่ยวข้าวแล้วก็ยังได้ยามคือเก่าเนาะ
จ้า
หนาวๆครับหนาวถือดีครับแต่ว่าปีนี้หนาวจักสิเป็นจั่งใด
งาน ได้กว่าเมื่อวานเท่าโตเลยตัวละนั่นพอปะหมี่
แม่น เมื่อวานพอแต่แล้วขาบเนาะเมื่อวานเนาะ
แม่นจ้า มื้อนี้เท่าโตจ้ะคูณสองเนาะ
แม่น
เออเต้นดีแฮง เต้นดีแฮงเต้นดีแฮง ตัวใหญ่ก็เต้นใหญ่ตัวน้อยก็เต้นน้อยเด้อนี่ ปลานา
ก็มายามทุกมื้ออยู่แล้วเนาะแม่ป้าหมี
ปลาจ้าปลาธรรมศาสตร์จ้ะพี่น้องจ้ะ ยกให้เบิ่งแหน่เออ คือคือคือมื้อนี้คือ คืออยู่คืออยู่ สอบออกเทลง มีปลาหยังแหน่ ตัวใหญ่ลงเบิดแล้วบ่ตัวใหญ่แหม
อ๋อ โอ้ เขาท่าอยู่เขาท่าอยู่
ใครก็เมื่อวานเนาะ
แม่นครับ
ไปเบิ่งน้ำแน่ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งน้ำแน่นานหมานกว่าเมื่อวานจ้ะพี่น้อง ปลาเนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดเฮาก็ได้กว่าเมื่อวานอีกคือกันเนาะ
แม่นครับ
เออ
ปลาก็ได้หลายกว่าเมื่อวานครับ
จ้าเฮ็ดก็ได้มีแต่ดอกงามๆอยู่เนาะ
แม่นครับก็พอพี่น้องคือเก่าเนาะ
แม่นจ้า
สัมปันปันกันไว้เนาะแม่ป้าหมีเฮ็ด
<laughs> แม่นจ้าเฮ็ดก็ได้ดอกงามอยู่เด้อจ้าพี่น้องปลาก็ได้หลายกว่าเมื่อวานเฮ็ดก็ได้เก็บกว่าเมื่อวานเนาะ
แม่นครับ ตัวงามๆเนาะ
จ้า ปลานี่หมานกว่าเมื่อวานเด้อจ้าพี่น้องคูณสองเนาะ
แม่นครับ
ก็สิมีเป็นปลาคอปลาดุกจ้าพี่น้องปลาเข็งหลักๆก็สิเป็นปลาคอเนาะ
ครับปลาคอหลายกว่าหมู่ครับ
เก็บเอาเศษยังเหนียออกเลยเด้อพอปะมี เมื่อเฮือนเราก็ขังเลย ขังไว้กินโดนๆเนาะ
แม่นครับ
ลางมื้อก็ แบ่งพี่แบ่งน้องกินจ้าพี่น้อง ปลาลุงเนาะพอปะมีเนาะ
ครับ
พ่อแม่จ้ะ พอได้แกงได้ป่นเนาะพอปะมีแบ่งให้พี่น้องกินคือกันจ้ะ
ครับ
ได้หลายก็แบ่งหลายได้น้อยก็แบ่งตามหน่อยเนาะ
ครับผม
พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้าพี่น้องหากินแบบอีสานบ้านเฮาจ้า
แบบดั้งเดิมเลยเด้ครับนี่
จ้า ลีนี่ก็แต่พ่อแต่แม่เนาะพ่อปะมีเนาะ
ครับ
แต่ปู่แต่ย่าพุ่นล่ะจ้าพี่น้อง เคยเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดจ้า เอาผลงานเฮาก็
อ้าว สวยๆ
สวยๆงามๆจ้าพี่น้องปลาก็งามเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับตัวงามขึ้นมากว่าเมื่อวานอยู่ป่า
แม่นจ้า ผลงานมื้อนี้จ้าพี่น้อง สามสิบเอ็ดตุลาสองห้าหกหกจ้ายามปลาหน้าจ้าปลาลีปลาตอนจ้า มาดีๆเด้อ
คือเก่าครับพี่น้อง มัดไว้คือเก่าครับ
<laughs>
เพื่อเพิ่นลงอีกเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้า ก็มาคือเก่าล่ะพ่อปะมี่เฮา
แต่ว่าเฮามามาต่อเนื่องสามมื้อแล้วบ่นี่
แม่น
ได้ทุกมื้อครับ ก็เบิ่งอาการล่ะครับ เป็นตะลงบ่
ถ่ายตอนเด้อจ้ะพี่น้องแม่ปามียืนอยู่ถ่ายตอนเลยจ้ะมื้อ
ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแหน่แม่ป้ามี ป้าสิขึ้นมาเพิ่นสิขึ้นพุ่นบ่ได้เด้ครับเพิ่นต้องขึ้นทางนี้อย่างเดียวเด้
ทางนั้นก็คันแท้สูงเนาะ
แม่นครับ
เขาก็เกี่ยวแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง
บังคับให้เพิ่นขึ้นทางนี้ทางเดียวเนาะ
จ้า ซองหาหยังล่ะจ้าพ่อปามี
ต้องหา
ซองเบิ่งว่าหัวว่าหยังบ่บ่
ธรรมดาแหล้วเนาะแต่ว่าคันถือแสดงว่าบ่หัว
ถือแสดงว่าบ่หัวดีอยู่เนาะ
ดีอยู่ครับ
อ่าไปจ้าพี่น้องกลับบ้านจ้าไปเบิ่งผลงานเฮาอยู่บ้านอีกเทื่อจ้า ไปเบิ่งผลงานเฮ็ดนำจ้าพี่น้องว่าเฮ็ดแม่ปามีได้ หน่อยได้หลายส่ำใดได้ดอกงามดอก ขี้หลายเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
ไปเบิ่งผลงานกันอยู่บ้านจ้าเบิ่งยอดเฮ็ดแม่ปามีนำจ้าพี่น้อง
เอามาฮอดบ้านแล้วเนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่นจ้าผลงานมื้อนี้ก็ ปลากะสิได้กว่าเมื่อวานเนาะ
ครับผม
มาเบิ่งเฮ็ดกันจ้าพี่น้อง เฮ็ดแม่ปามีก็มีแต่ดอกงามๆเด้อจ้า เฮ็ดมื้อนี้ก็ได้กว่าเมื่อวานคือกันเนาะ
แม่นครับ
ก็พอพี่น้องเพิ่นคือเก่าจ้าพี่น้อง ต่างคนก็ต่างหากินเนาะ
พอมองเก่าเนาะ
พอหมองเก่าคือเก่าจ้าพี่น้อง หลักๆก็สิเป็นกอแดงเด้อจ้า โอ้ยถือฝนนี่ติดกันดีเด้อ
ถาดก็มีสีแดงแม่นบ่ฮู้ปานใดเนาะ
<laughs> ดอกงามๆจ้า เฮ็ดก็ได้ ได้กว่าเมื่อวานจ้ะ ปลาก็ได้กว่าเมื่อวานเนาะ
ครับ ก็พอได้กินได้อยากเนาะแต่ละมื้อคันออกจากบ้านครับคันไปหาก็ก็พอได้อยู่ครับ
จ้า แม่นจ้า
แต่ว่าก็สิให้ได้หลายก็บ่ได้เนาะแม่ป้ามีเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่นจ้า
มันก็ออกห่างๆครับ
ก็รอลุ้น นำกันคือเก่าจ้ะพี่น้องเพราะว่า มีความสื่นเนาะ
ครับผมถ้าความอบอ้าวเนาะ
จ้า เก็บออกให้เบิ่งเบิดซุดอกเด้อจ้าที่เก็บ ติดกัน ปานนี้ห้องตาอย่างดีเนาะยังติดกันเนาะ
ครับ
นี่ก็มีแต่ดอกงามๆจ้ะพอดีแกงแซ่บๆคือเก่า
ผลงานเห็ดครับ
ก็ได้เห็ดถ่านนำเนาะเห็ดถ่านก็ได้ดอกหนึงจ้ะพี่น้องนี่ก็นาแลนี่ก็หลังเขียวหลังเขียวนี่แม่บ่มีเก็บเนาะคลิปแดงซ้ำจ้า
นี่เนาะ
จ้าปลามื้อนี้ก็ได้หลายกว่าเมื่อวานเนาะจ้า
ครับผม
คูณสองปลามื้อนี้
มีแต่ตัวงามๆอยู่เนาะ
จ้าปลาคอปลาดุกจ้าพี่น้องตลาดก็สิเป็นปลาคอจ้าแล้วก็ปลาเข็งเนาะ
แม่นครับ อ่ะนี่ก็ผลงานเห็ดตามที่พี่น้องเห็นแล้วเนาะ
จ้าเห็ดนี่ก็ได้กว่าเมื่อวานคือเก่าเนาะ
ครับผมก็ได้แกงเนาะ
แม่นจ้า
แกงใหญ่ๆหนึ่งครับ ครับผมผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานกว่ามื้อวานเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้าแต่
ก็รอลุ้นนำกันไปอีก มื้อต่อมื้อเนาะ
แม่นจ้าแต่ละมื้อก็บ่คือกันเนาะพอบ่มีเนาะ
ครับผม
ก็มีมื้อหมานมื้อบ่หมานล่ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้หมานกว่าเมื่อวานเนาะจ้าเนาะ
ครับผม
ปลาก็ได้หลายกว่าเมื่อวานเห็ดก็ได้หลายกว่าเมื่อวานจ้า จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันด้วยเด้อจ้าแม่ปามีขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า